Holy Grail.
โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคย วันนี้ก็จะมาเล่นนะครับมาเล่นอะไรดีSkyWars ดีกว่า ใช่ไหม SkyWars Build Battle ดี Build Battle ภาษาอังกฤษไม่ออก สร้างนี่น่าจะไม่ได้เรื่อง คือนี่มีเกมใหม่ผมไม่รู้นะมีเกมอะไร ก็ลองเข้ากันไหมอ่ะ สักรอบหนึ่งน่าจะเป็น Hunger Game ปะ ใช่ใช่เห็นมิสเตอร์พิกเล่นอยู่นะ น่าจะเป็น Hunger Game โอเค เราเล่น Hunger Game นะ แต่ปกคลิปไม่มีนะ Hunger Game อะ บอกไว้เลยก่อน ใช่ไหม 4 3 ใช่ใช่ 2 1กูวิ่งไม่ได้ เอามา คลิปวิ่งได้ปะ ไม่ได้เย็ดแม่ มันไม่เหมือนเซิร์ฟหวยนั่นเลย ไปละไปอย่างเดียวไปก่อนเว้ย โอเคไป มันแมปไปโหลดแบบเร็วหน่อย มึงไปทางไหนต้องเล่นครั้งแรกเลยเอ้า ลนลน ลนแลน ไม่ไปทางไหน มาไกลละ แค่ตามมาวะ โอเคต่างคนไปต่าง แน่กล้อง เฮ้ยแหลกว่ะ คิดเล่นผมเล่นแค่ตาเดียวนะผมจะไปเล่นสกายวอลแล้วกัน หมวกเหล็กแล้วกัน หมวกดีๆมาให้กูใส่หมวก จะรู้ขู่ด้วยไงล่ะเอาปะล่ะ ไม่มาว่ะ น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวกูวิ่งก่อนแล้ว น่ากลัวก็มีลูก โอเค มาดิ มาดิเอามาดิ มึงมีดาบไปสัตว์ ไอเราไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ วิ่ง วิ่งเต่ากูไม่ได้ว่าช้าเว้ยเต่าก็เร็วได้ เต่าก็เร็วได้ วิ่ง นี่พูดดังไม่ได้ เบียนแล้วหลับไปละโอ้ย เต่าโดนตีกระดอง <laughs> เต่าวิ่ง คือหันไปสู้ไม่ได้หรอกมันมีดาบนั่นไง แพ้ ไปสกายวอลเลยเหรอวะไม่เอาละ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไปสกายวอล แหลกว่ะสกายวอลดีกว่าสกายวอล นี่สกายวอลจะมาโผล่หน้านี้ให้คนเลือกนะนี่สกายวอลจะมีอยู่นี้นี่ อันนี้เลยว่ะสกายวอลเหมือนกันแหละ ไม่เหมือนกันวะ อะไรอะสกายวอลทู เฮ้ยอาอะไรไอ้ อะไรช่างมันเถอะครับ ช่างมันเถอะครับ ใครกระตุก ใคร ใครอะไรวะนะ ตัวจริง อะไรครับวันนี้ซื้อบนไทยเหรอเนี่ย ไม่โหลดไปละ อยากได้ผ้าคลุมอ่ะ เอ้ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่ทำอะไรเหี้ยอย่างนั้นหรอก มึงต้องเข้าใจ <laughs> การนั่งกระตาหรือดูคลิป วัดได้วักดินด้วยโอ้โห สุดยอดเพอร์เฟกต์ว่ะ เออเจ๋งจริงจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ ไอเชี่ยเร็วไปป่ะสตีฟ ไอสตีฟเร็ว เฮ้ยสตีฟโคตรนะเว้ย เดี๋ยวว่าเขาเร็วเราไก่ มา เราก็วิ่งได้นะชื่อคลิปนี้นะ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ ระวังระวัง ไอสัตว์มี เมื่อกี้กูแค้น เมื่อกี้กูแค้น ไหนไหน ไหนก็มาแล้วจะอะไรมึงจะกระดกตูดทำไม มึงจะกระดกตูดทำไม แล้วมึงจะกระดกตูดทำไมฮะ ฮะอีเด็กดอก กูง้างธนูใส่หัวเลยสิ นี่กูรู้จะยืนอยู่ตรง นี้เนี่ย ออกมา ออกมาดีออกมาดี โอ้ยสนุกธนูกู อะไรอะไรอะไรหลบเหรอ ใส่สามดอกมันไม่ตายหรอก ยิงกูก่อนเว้ย อะไรอะไรจะทีมกูปะล่ะ มึงขึ้นมามึงทีมมึงขึ้นมา กูรีบมาหน่อยกูจังเลย กูชิปออกข้างนอกเหรอ คือมันมีดาบไง เข้าใจปะ ช่างมันเถอะครับ เฮ้ย What the fuck คือขอ อ๋อขออีกหน่อยหนึ่งแล้วกันสักเกมหนึ่ง คืออะไรวะไม่ระวังตัวเลยกู เต่าชั่ว เต่าชั่ว เต่าไม่เคยทำอะไรชั่ว แม่งมันเขาไม่แก้ไขอย่างเงี้ยแหละเซิร์ฟตัวใหญ่แก้ไขมาเลยเห็นปะล่ะเมื่อกี้ ล็อบบี้เกือบแก้ไขแต่มันแค่เพิ่มมินิเกม เข้ามา โอ้มีละกูไปละ อ๋อไม่ได้นะ <coughs> โอเค ไปดูคลิปนี้ทางผมเนี่ยบ้าไปไหนล่ะ ลงมาว่างกันนะว่าไม่รีบ กูไม่รีบ เอาไปดูว่ะ เช็ดมาดิมาดิ ตอบมาดิมึงตอบมาดิ อาทีมนะทีมนะ ทีมนะทีมนะ ทีมนะ ดูนะครับคนนิสัยเหี้ย มาดิเออกูรู้แล้ว มาดิมาดิ ดูน้องจะเกรียนดูนะ เออกูรู้แล้วมึงจะเกรียนกู กูรู้มึงจะเกรียนกู กูรู้กูรู้ เออกูรู้ นี่กูก็มีกูก็มีนี่กูก็มี จะดันกูจะตีกูเหรอ จะตีกูเหรอ อย่านะกูอัดคลิปอยู่นะ รู้เรื่องเลยนะมึงขอทีมกูนะ นั่นไงไอสัตว์กูว่าแล้วไอชั่ว โอเคเจอคนชั่ว เจอคนชั่วร้ายทำไมถึงทำกับฉัน ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้เลวไอ้ชั่วเลวไอ้ชั่วไอ้เลว โอเคโอ้ช่วยเร็ว โอเควันนี้แต่เราใช้แทนแล้ว มันก็สมควรไม่เชื่อใจใครแล้วถูกปะ เออเล่นหลายเล่นเดี่ยวนะเว้ย เฮ้ยเต่าไอ้โง่ ไอ้โง่เต่าเอ้ย ร้อน ข้าร้อน นี่ลอยมันต่อมาป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ลงมาล่าง ลงมาล่างลงมาล่าง ลงมาล่างลงข้างนี้มีคน ลงมาล่าง ลงมาล่าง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  ลงมาล่างลงมาล่างลงมาล่าง กูรู้ลงมาล่าง กูรู้ลงมาล่างอยู่ โอ้อะไรวะนะกูไปวุบก่อนกูตาย Holy moly โอเคลาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแพ้เช่นเคย โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะบ๊ายบาย
Never letting go.